มาสวัสดีครับอ่าวันนี้ร้านโสธรศิลป์ได้นำเอาล็อกเก็ตหลวงพ่อโสธร มานำเสนอครับผม เออ สำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อโสธร ได้มีการจัดสร้างหลายรูปแบบแล้วก็หลายรุ่นมากๆครับผม แต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้รับความนิยมครับผม เออจึงไม่ค่อยมีการทำเลียนแบบขึ้นมาเท่าไหร่ครับผม วันนี้เลยรวบรวมนำเอา รุ่นต่างๆครับผมปีต่างๆมานำเสนอครับผม เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมครับผมเออสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดครับผม อ่าซึ่งทางร้าน ได้รับเช่ามาหนึ่งองค์ครับผมเลยนำมา อ่า นำนำเสนอครับผมอ่าเรามาดูกันนะผมว่ารุ่นต่างๆมีรุ่นมีปีพศไหนบ้างครับผม อ่าเริ่มจากรุ่นแรกครับผมอ่าปีพศสองพันห้าร้อยครับผมอ่า ล็อกเก็ตปีพศสองพันห้าร้อยครับผม เห็นสวยๆปีเก่าๆอย่างนี้ราคาไม่แพงครับผมหลักร้อยเท่านั้นเออ รุ่นต่างๆก็มีราคาแค่หลักร้อยครับผมแหละแต่ เป็นรุ่นที่ออกจากวัดโดยตรงนะครับผม เรียกได้ว่าพุทธคุณหลักล้านครับผมอันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามครับผม อ่าออกแบบได้สวยงามมากครับผมต่อมาก็ยังเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามครับผมอ่า มีความคลาสสิกสวยงามครับผมแล้วก็วัสดุก็ทำจาก เงินบ้างครับผมแล้วก็พลาสติกบ้างครับผมไฟเบอร์ต่างๆครับผมเออ นี่ก็เป็นปีสองพันห้าร้อยสามครับผม องค์ก็จะเล็กๆไม่ใหญ่ครับผมเหมาะสำหรับสุภาพสตรีในการอ่าแล้วก็เด็กๆครับผมในการ อ่าห้อยคอครับผม อันนี้เป็นสีแดงปีสองพันห้าร้อยสามครับผมเออ เราจะไล่เรียงไปเรื่อยครับผมปีต่างๆของ หลวงพ่อโสธรครับผม ออกจากวัดโดยตรงแล้วครับผมพุทธคุณหลักล้านครับผมราคาแค่หลักร้อยครับผมเออ อันนี้ก็เป็นปีสองพันห้าร้อยสามครับผม ผมเชื่อว่าเอ่อต้องมีหลายๆท่านครับผมที่สะสม ล็อกเก็ตหลวงพ่อโสธรครับผมเพราะว่าราคาไม่แพงครับผมแล้วก็สวยงาม น่าสะสมมากๆครับผม เออ อันนี้เป็นปีสองพันห้าร้อยสี่ครับผม อ่าสองพันห้าร้อยห้าแล้วครับผมเออเขาจะระบุพศด้านหลังชัดเจนนะครับผม แล้วก็มีรายละเอียดด้านหลังครับผม วัดโสธรวรารามอ่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าครับผมเออ อันนี้เป็นปีสองพันห้าร้อยเจ็ดครับผมก็ยังระบุพศชัดเจนครับผม เออ เห็นแล้วก็มีความอยากสะสมครับผม เอ่ออันนี้เป็นปีสองพันห้าร้อยเจ็ดครับผมออกแบบได้สวยงามมากๆครับผม ดูรูปลักษณ์เอ่อรูปรูปทรง แปลกตาดีครับผมแล้วก็สวยงามครับผมอ่าพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ต่อมาก็เป็นยังเป็นปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดครับผม ข้างหลังระบุพศชัดเจนครับผมแล้วก็ออกแบบได้สวยงามเช่นกันครับผม เออ ต่อมาก็ยังเป็นปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดครับผมซึ่งออกมาหลายรุ่นหลายรุ่นมากๆครับผมเอ่อหลายแบบมากๆครับผมปีสองพันห้าร้อยเจ็ด เออข้างหลังระบุพศชัดเจนครับผม เออ ก็ยังเป็นปีปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดครับผมเออ มีรูปแบบต่างๆมากมายครับผมสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด อืม ต่อมาก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยแปดครับผมเอ่อรุ่นนี้ก็จะ ออกแบบได้สวยงามคลาสสิกมากๆครับผมสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยแปด น่าสะสมครับผม เออ ต่อมาก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองครับผม เออ สองพันห้าร้อยสิบสอง อ๋อค่อนข้างมีอายุครับผมเพราะว่า อย่าแอดมินยังไม่เกิดเลยครับผมสำหรับปี แล้วก็ ต่อมาก็เป็นปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับผมสองพันห้าร้อยสิบสี่ อ่าออกแบบได้สวยงามเช่นกันครับผม เออ อ่าต่อมาก็เป็นยังเป็นปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับผม อ่าแบบนี้ ออกแบบได้สวยงามจริงๆครับผมสำหรับปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยรูปลักษณ์แปลกตาเลยครับผม อ่ายังเป็นปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับผม อ่า ระบุพศชัดเจนครับผมด้านหลัง อ่า ราคาไม่แพงอ่า ของปลอมของเก๊ก็ของเลียนแบบก็ยัง ยังไม่ค่อยมีครับผมเออยังมีไม่มากเพราะว่าราคาค่อนข้างถูกครับผม เรียกว่าทำเลียนแบบไม่คุ้มครับผม เออจึงน่าสะสมครับผม อ่าอันนี้เป็นปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับผม อ่า ตอนเด็กๆผมเป็นคนแปดริ้วก็จำความได้ก็ มีภาพล็อกเก็ตของหลวงพ่อโสธรอยู่ในหัวแล้วครับผมเพราะว่า เออ เด็กๆส่วนใหญ่ก็จะห้อย พวกนี้แล้วครับผมอ่ารูปแบบต่างๆแบบนี้แล้วครับผม เออ อันนี้ก็เป็นปีสองพันห้าร้อยสิบแปดครับผม อ่า สองพันห้าร้อยสิบแปด เออ อ่านี่ครับผม แบบนี้ก็จะเห็นบ่อยๆครับผมสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดครับผม เป็นรูปหัวใจนะครับผมแล้วข้างหลังเป็นยันห้า เด็กๆเนี่ยเห็นบ่อยครับผมรุ่นรุ่นนี้ครับผม เออ เนี่ยครับผม รูปไข่นี่ก็จะเห็นบ่อยเช่นกันครับผมสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดครับผม นิยมให้เด็กอ่าแขวนคอแขวนขึ้นคอครับผมแล้วก็ผู้หญิงครับผม เออมาดูของเรากันบ้างครับผมอันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดครับผม ที่นำมาเสนอครับผมอ่า เทียบกับเหรียญบาทครับผมเล็กกว่าเหรียญบาทอีกนะครับผมคือค่อนข้างเล็กมากครับผม แล้วก็มีความสวยงามคลาสสิกครับผม เออ ที่เห็นนี่คือเลี่ยมไม่มีพลาสติกนะครับผมใช้เทียน ใช้เทียนในการอ่า หุ้มห่อครับผม เป็นลักษณะของการเลี่ยมแบบโบราณครับผมใช้เทียน อ่า แล้วก็มีความสวยงามมากครับผมเออประมาณนี้ครับผมสำหรับล็อกเก็ตปีต่างๆถ้าพี่ท่านไหนมีหลวงพ่อโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจหรือหลวงพ่อโสธรทุกรุ่นครับผม อย่าลืมไปถึงร้านโสธรศิลป์นะครับผม เพียงเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับผมเพิ่มเพื่อนในไลน์แล้วใส่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สาม หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ครับผม มันจะเด้งว่าร้านโสธรศิลป์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สาม หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ครับผมเสร็จแล้วถ่ายรูปพระส่งมาครับผมแล้วเราตีราคาให้ให้ราคาจนกว่าคุณจะพอใจแล้วนั่นแน่ซื้อขายกันครับผมวันนี้สวัสดีครับผม